ตอนนี้เริ่มจะเบื่อแล้ว เบื่อที่ต้องมาทะเลาะกัน เบื่อกันที่เวลาคุยกันทีไรต้องเอาชนะกันเสมอ มันเป็นอารมณ์ที่เริ่มเบื่อ เริ่มนิ่ง เริ่มรู้สึกว่าอิ่มแล้ว ไม่รู้อยากจะชนะอะไรกันนัก มันเป็นความรู้สึกว่าทำไมเขาไม่รับฟังเรา มันเป็นความรู้สึกว่าเบื่อความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ คุยกันทีไรมันอาจจะขัดแย้ง มีความคิดเห็นต่างนะ ในช่วงนี้มันมีเกณฑ์เป็นแบบนั้น มันคู่กันกับไพ่ห้าดาบอะคือต่างคนก็ต่างคิดว่าตัวเองถูกความสัมพันธ์ มันก็เลยดูมันตึงๆ นิดหน่อยมันก็มีความเปราะบาง ทุกอย่างมันดูแบบไม่เป็นทีมเดียว ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดูแบบขัดอกขัดใจ มันเหมือนฉันอยากไปเที่ยวทะเล เธออยากไปภูเขา ฉันอยากกินส้มตำ อีกคนอยากกินสเต็ก มันจะพยายาม present ตัวเองอะว่าตัวเองดียังไง สิ่งที่ตัวเองเลือกดียังไง สิ่งที่ตัวเองทำมันดียังไง โดยที่ทั้งหมดแล้วไพ่กำลังเตือนว่าพวกเราขาดการรับฟังที่ดีมันจะกลายเป็นว่าขอให้ฉันได้ถูกไว้ก่อน ความสัมพันธ์เป็นยังไงฉันไม่แคร์นะ มันจะยิ่งเป็นแผลเล็กๆๆๆๆที่มันจะเป็นรอยร้าวต่อกันได้ ต้นเหตุปัญหาจริงๆมันเกิดจากการที่เรารู้สึกว่าคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์เนี่ยขาดความจริงใจไปในช่วงนี้ รู้สึกเหมือนเราถูกหลอกอะรู้สึกเหมือนเราควบคุมอะไรไม่ได้เลย แล้วก็รู้สึกไม่มั่นใจในความรักครั้งนี้ ทุกอย่างมันเลยไม่เหมือนเดิม รวมถึงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งใช้คำพูดนะ ชักใยให้คู่ทำตามใจตัวเองด้วย ความสัมพันธ์ที่ดูสมบูรณ์ แต่จริงๆมันขาดความลึกซึ้งมันอยู่กันด้วยการเอื้อผลประโยชน์ต่อกัน มันก็เลยยังทำให้ความสัมพันธ์นี้ยังอยู่ พอประกบคู่กันกับตัวสองเหรียญ ความไม่จริงใจของคุณน่ะ มันทำให้ฉันเริ่มจะไม่ไหวแล้ว เริ่มจะไม่อยากทนแล้ว ประคับประคองไม่ไหวแล้วนะ มันเป็นอารมณ์แบบเหนื่อยล้ากับการพยายามมาตั้งนานแล้ว คุณและคนรักทะเลาะกัน แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน ใจมันเหมือนคุณรู้สึกเหนื่อยกับการที่ต้องพยายาม เหมือนพยายามทำอะไรสองอย่างพร้อมกัน เหมือนประคองคนสองคนหรือประคองงานกับความรัก จนมีความรู้สึกว่าฝั่งนู้นก็เหนื่อย ฝั่งนี้ก็เหนื่อย มันเหมือนไม่มีอันไหนที่มันมั่นคงได้เลย มันอารมณ์คล้ายๆกับว่าช่วยจริงใจกับฉันหน่อยได้ไหม ฉันเริ่มจะทนไม่ไหวแล้วกับความสัมพันธ์นี้ ฉันแบกมันมานานแล้ว ฉันประคองมันมานานแล้ว เพื่อว่าให้มันยังมีความรักของเราอยู่ แต่ตอนนี้มันดูเหมือนมันจะเริ่มไม่ไหว มันมีความจริงบางอย่างโผล่ขึ้นมาที่ทำให้เรารู้สึกว่า เขาอยู่กับเราเพราะผลประโยชน์ เขาอยู่กับเราเพราะว่าขาดความจริงใจบางอย่าง ทำให้เราเริ่มรู้สึกว่าอีกแล้วเหรอ มันเลยทำให้เราต้องมีคำถามกับตัวเองว่า ต้องทนอีกนานแค่ไหน เพราะที่ผ่านมาก่อนหน้านี้มันมีความจริงบางอย่างที่มันโผล่และบีบคั้นให้คุณต้องตัดสินใจ ซึ่งสิ่งนั้นมันก็เกินจะรับไหวอยู่แล้ว มันแบกมานานแล้ว ความจริงมันบังคับ สถานการณ์มันบีบ ทำให้คุณเห็นอะไรบางอย่างแล้วคุณก็รับไม่ได้ ที่ผ่านมาฝั่งใดฝั่งหนึ่งรู้สึกไม่ได้พอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็น คิดเสมอว่าเรายังดีไม่พอ ยึดติดกับความสัมพันธ์บางอย่าง จนกลัวการสูญเสีย เป็นความรักที่ถูกกดทับหรือถูกกดดันนะ มองอนาคตมากเกินไป กลัวเสียความมั่นคง จนทำให้ไปกดดันคู่ รวมถึงเขาอาจจะยุ่งแล้วก็ไม่มีเวลาให้ ดังนั้นสิ่งที่ไพ่อยากเตือนก็คือ ลองถามตัวเองดูดีๆว่า ถ้าวันนี้เราต้องเป็นคนถูกแล้วเราเสียความสัมพันธ์มันคุ้มหรือเปล่า และสอง ทุกความสัมพันธ์นะคะ ไม่มีใครพูดเรื่องจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้พี่หมอคิดว่าอย่างนั้นนะ แต่ถ้าการพูดไปแล้วมันทำให้ อีกฝ่ายเสียใจแล้วมันไม่มีอะไรดีขึ้นนะ เราจะพูดเพื่ออะไร ถ้ามันจะได้แค่ความสะใจอย่างเดียว มันคุ้มหรือเปล่า อันนี้ต้องกลับเอาไปคิดนะ ใครมีปัญหาอะไรเนาะ คอมเมนต์ไว้ พิมพ์ชื่อแล้วก็ตามด้วยปัญหา เดี๋ยวพี่พี่หมอจะสุ่มอ่านให้นะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ใครอยากปรึกษาส่วนตัวเฉพาะเจาะจง จิ้มหน้าโปรไฟล์ทักทายมาได้เลย